อัปเกรดเรื่อง สนามบิน นะครับถ้าเรา imagine นะครับสิบเจ็ดปีสิบแปดปีที่แล้วถ้าเกิดไม่มีสุวรรณภูมิเนี่ยวันนี้เราอยู่ตรงไหนในโลกขนาดดอนเมืองเปิดด้วยนะวันนี้ยังเต็มแน่นเอียดเลยนะ มีสนามกอล์ฟอยู่ข้างๆอีกต่างหาก ทำยังไงอะ ใช่ไหมครับลงเครื่องลงเครื่องบินก็ลำบากใช่ไหม ไอ้สนามไอ้องค์กรควบคุมการบินระหว่างประเทศเขาคิดยังไงอยู่นี่มีตีกอล์ฟแล้วมีต้องมีไอ้รางเลื่อนมาปิดไม่ให้ไม่ให้คนตีกอล์ฟเดินผ่านเรื่อง security เรื่องอะไรพวกนี้มันก็ไม่ดีอ่ะก็มีวาทกรรมไปบอกบอกว่านายก เลียรองเท้าบูทบ้างอะไรบ้าง ผมไม่ได้เลียครับ แต่เราพูดคุยกันด้วยภาษาที่มันเหมาะสม ผมไม่ได้ไปบอกว่าทหารมีพื้นที่เยอะไปยึดพื้นที่เข้ามาไม่ใช่ ผมไม่ได้ไปยึด ผมไปขอผมไปพูดคุยแล้วผมไม่ได้บอกผมยึดคืนทุกที่หรือไปเอาคืนทุกที่ ผมไปขอร้องอธิบายให้ฟังว่า ถ้าเกิดท่านคืนสนามกอล์ฟตรงนี้มา ประโยชน์กับประเทศไทยมันจะไปขนาดไหน ท่านต้องการอะไร ในผลตอบแทนเขาบอกสนามกอล์ฟได้ปีละห้าล้านไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ ท่าน imagine ถ้าเอาสนามกอล์ฟออกไป ตรงนั้นจะเป็น part หนึ่งของสนามบินดอนเมือง นะครับอาจจะเป็นศูนย์ซ่อมเครื่องบินของ Boeing หรือของ Airbus หรือเป็น private jet terminal ที่เราอยากได้ high high end customer เข้ามา หรือเป็นอู่ซ่อมเครื่องบินของ Gulfstream หรือของ Bombardier ที่ปัจจุบันนี้คนไทยมี private jet เยอะจากการที่เรามี K-shape recovery นะครับจากการที่รัฐบาลก่อนๆยังไม่ดูแลฐานรากของสังคมดีเท่าที่ควร นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่เราจะพัฒนาและทำอย่างต่อเนื่องมีรายละเอียดเยอะมากครับ ที่เราทำอยู่ที่จริงๆแล้วเนี่ย ดอกผลของมันจะเห็นในอีกสองสามปีข้างหน้า